สิรินะครับแทรกเตอร์นะครับ อ่าโคราชครับร้านเรา ร้านเราอยู่ตรงนี้นะครับทางเข้าบขสเก่าครับ ตรงนี้บขสเก่าครับ เข้าบขสเก่าครับทางนี้ครับ มาด้านนี้ถนนมิตรภาพนะครับ เข้ามาด้านนี้นะครับเลี้ยวมานี่ครับ
ครับ
ถนนมิตรภาพครับร้านเราครับ เยื้องตรงข้ามมานะการพิมพ์นะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่ม คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับพบกับเราแล้วครับช่อง Mr.แทรคเตอร์นะครับห่างหายไปนานนะครับไม่ได้เจอกันนะครับ วันนี้มีเวลานิดหน่อยครับพอได้มาถ่ายทำให้ดูครับ มีเรื่องอะไรครับวันนี้
วันนี้ก็จะเป็น
อะไร
จะโชว์ ปั๊มน้ำครับ
ปั๊มน้ำรถไถฟอร์ดเนาะ
ครับฟอร์ดด้วยคูต้าด้วยครับ
รุ่นนี้รุ่นแรกให้ดูรุ่นไหนครับ
หกพันหกเลยครับ
อันนี้หกพันหกนะครับเปิดให้ลูกค้าดูหน่อยครับ
ตัวนี้จะมีราคากลางกับราคาของแท้นะครับ แต่ตัวนี้จะเอา ราคากลางมาให้ดูครับเหมือนกันครับ
กลางก่อนใช่ไหม
แถมประเก็นด้วยนะครับ
อันนี้หกพันหกเนาะ อันนี้เป็นหกพันหกนะครับ ปั๊มน้ำรถไถฟอร์ดนะครับหกพันหก เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าดูแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ติดติดขัดขัดหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายทำนานนะครับ ห่างหายนานครับ ช่วงนี้ขายอะไรครับขายดีครับช่วงนี้
มากล้องมา
กล้องมาจับให้ลูกค้าดูหน่อยครับ
ดูความสวยงามครับ
ดูความ หน้าตานะครับ แตกต่างกันยังไงครับ
ดูด้านบนก่อนครับ
อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับอันนี้หกพันหกนะครับอันนี้ราคากลางใช่ไหม
สวยไหมครับ ราคากลางครับ
ราคากลางๆนะครับ หกพันหก ครับ อันนี้แถมโปรเกนนะครับโปรเกนปั๊มน้ำครับหนึ่งชุดนะครับอยู่ใน
แถมประเก็นด้วยครับ หนึ่งชุด
เอาชุดซ่อมเข้าดูไหม
ในนี่เลยครับใน
เดี๋ยวก็อะไรก็อะไร
ปั๊มเลยครับ เอา
ดูครับซูมซูมเข้ามาดูนะครับ
ดูครับซูมครับ
ร่องครับ
ซูมนะครับ
เขียนชุดก่อนไหมเพราะอะไรมา
ช่วงนี้ติดติดขัดขัดนะครับเพราะว่าไม่ได้ถ่ายทำนานครับเอ่อเป็น
ชุดชุดก่อนไหม เพราะอะไรมา
ครับไปเลย
ต่อกันด้วยปั๊มน้ำหกหนึ่งศูนย์นะครับแท้นะครับตัวนี้
ไปดูของแท้ครับ
ดูของแท้ครับอันนี้ ราคาปานกลางนะครับ
แกะกล่องเลยครับ
อันนี้แกะกล่องครับอันนี้เป็น หกหกหนึ่งศูนย์นะครับอ่า ขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งครับจากพันหกเป็นหกหนึ่งศูนย์
ของแท้ครับตัวนี้
ตกใจครับนี่ครับ ติดติดขัดขัดหน่อยนึงนะครับลูกค้าเพราะว่า ไม่ค่อยได้ออกกล้องนะครับประมาณสามเดือนแล้วครับ เพราะว่าขายดีครับช่วงนี้ขายของครับ
ขายดีมากครับตอนนี้รีบสั่งกันมาเข้ามาเลยครับ
เรื่องอะไรรถไถนี่ขายดีครับช่วงนี้เพราะว่าไม่ได้ถ่ายทำเลยครับ
นี่ครับหกหนึ่งศูนย์ครับ
อันนี้รุ่นหกหนึ่งศูนย์นะครับ
เข้ามาดูเลยครับ
มือกล้องถ่ายทำครับ ซูมครับใกล้ๆจะมืดสักหน่อยนะครับเพราะว่า อากาศมัน
เหมือน
มืดๆนะครับ
เหมือนฝนจะตก
อากาศมันครึ้มครับเหมือนฝนจะตกครับ
ดูความแตกต่างนะ
มืดๆหน่อยนึงครับ ความแตกต่างครับ
ดูด้านนี้ ดูความแตกต่างกับหกพันหกครับ
ดูความแตกต่าง อันนี้หกพันหกนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ อันนี้แตกต่างกันไหมครับดูครับ ความแตกต่างนะครับอันนี้หกหนึ่งศูนย์นะครับอันนี้หกพันหกนะครับที่ผมจับนี่หกพันหกครับ อ่า
ดูอีกด้านหนึ่งครับ
ดูอีกด้านหนึ่งครับ ครับมือกล้องไม่ต้องจับก็ได้ครับอ่า ความแตกต่างครับหกพันหกจะมีรูน็อตอย่างนี้ครับเป็นรูครับอันนี้จะไม่มีนะครับหกหนึ่งศูนย์ครับจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ความแตกต่างกันนะครับ อ่า
สูงไหมสูงกว่ากันไหม
หกหนึ่งศูนย์จะสูงกว่าหรือเปล่าครับ ใช่ไหม เทียบดูครับ
แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันครับตัวตัวตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับ
ยางเลยเนี่ย
หมุนออก ได้ไหม
ไม่ออกหรอกมันนั่นแหละเอาตามติดเลย
สงสัยจะกันน้ำครับ
กันน้ำกันนี่หรอวะ
อันนี้มันอยู่ด้านนอก
หรือยังไง เราทำมายังไงแตกต่างกันครับสวยครับสวยสวยสวย
สวยไหมครับ
แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันละครับเพราะว่าความแตกต่างเนาะอันนี้ก็รุ่นหกพันหกอันนี้หกหนึ่งศูนย์นะครับคนละรุ่นนะครับให้ลูกค้าชมในวันนี้นะครับ
โอเคครับ มาดูต่อไปเลยครับ
รุ่นไหนครับต่อไปครับ
รุ่นใหญ่เลยครับ
รุ่นใหญ่เนาะ
เจ็ด
เจ็ดหกหนึ่งศูนย์นี่
เจ็ดอะไรวะเจ็ดแปดเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์
เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นี่เอาเอาเอา เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์เนาะ
ใครที่หาอยู่ครับที่นี่เรามีครับหกหกสี่ศูนย์ก็มีนะครับแต่ตอนนี้ของหมดครับ
อันนี้ ของหมดนะครับ
เราเลยไม่ได้เอามาให้ดูครับ
ลูกค้าสั่งซื้อไปหมดเลยครับ
ขายดีเหมือนกันครับ
วันนี้
นี่ครับคล้ายๆหกหกสี่ศูนย์ครับ
นี่จะเป็นโปรแกรมนะครับ
ตัวใหญ่ครับอ้าฮะ
เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์นี่
แกะกล่องกันสดๆร้อนๆครับ
จะมีน็อตด้วยนะครับตัวนี้ครับ เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับตัวนี้ครับ
เข้ามาดูเลยครับ
เดี๋ยวให้ลูกค้าดูเลยครับ มีน็อตมีอะไรด้วยนะครับตัวนี้ เจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับรุ่นนี้ครับนี่โปรแกรมนะครับอันนี้จะเป็นโปรแกรมปั๊มน้ำของมันนะครับ หกสี่ศูนย์ไม่มีของเนาะของหมดครับ รุ่นหกสี่ศูนย์
ดูแนวตั้งบ้างครับ ตัวนี้หุ้มยางมาให้อย่างดีครับร่องสายพาน สายพานแบนๆนะครับ สี่ห้าหกปล้องครับ ดูร่องสายพานครับ
สายพานก็เป็นรุ่นของมันเนาะ มันจะใช้มีองมีแอร์ <laughs> รุ่นนี้
แกะให้ดูเลยครับ
จะมีกี่ร่องครับ หกร่อง แนะนำลูกค้าหน่อยครับอย่านั่งเฉยครับ
ดูความสวยงามครับ
ดูความสวยงามก่อนใช่ไหมให้ลูกค้าดูใช่ไหม
ของใหม่เอี่ยมครับ
อันนี้ของใหม่แกะกล่องนะครับ ของใหม่แกะกล่องครับร้านเรานะครับ เรืองศิริแทรคเตอร์เหมือนเดิมครับโคราช ไม่มี ที่ไหนอีกแล้วครับมีแต่ โคราชเรานะครับ
ใช่ครับโคราชต้องเรืองศิริเท่านั้นครับ
เรืองศิรินะครับความหมายคือเรืองศิริแทรคเตอร์นะครับโคราชครับบขสเก่านะครับมาได้ครับ หรือว่าจะโทรสอบถามก่อนก็ได้นะครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเรา
ต่อไปเรามาดูรุ่นเล็กกันบ้างครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับต่อไป
ตั้งโชว์ไว้ก่อนครับ
อันนี้ไว้ก่อนครับเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับเดี๋ยวจะหลงนะครับ
ตัวนี้ก็จะแถมประเก็นครับน็อตอุดมานะครับ
เนี่ย
หนึ่งชุด
น็อตสองตัว
นี่ครับ
เป็นน็อตของมันเนาะ
เจ็ดแปด หนึ่งศูนย์
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับ
เจ็ดแปดสี่ศูนย์ครับลูกค้านะครับเจ็ดแปดสี่ศูนย์นะครับ รุ่นของมันนะครับอ่ารุ่น
ไปมาดูรุ่นเล็กครับคูโบต้า
รุ่นเล็กคูโบต้าใช่ไหม แจกให้ลูกค้าดูเลยครับอันนี้เป็นของคูโบต้านะครับสามสี่นะครับ แอล สามสี่นะครับคูโบต้า มีครับ มีขายครับ
ติดต่อสอบถามได้ทางไหนบ้างครับเนี่ย
ก็มีแอดมิน add ไลน์มาก็ได้ครับในอะไรล่ะ ช่อง
หรือคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้ครับ
ใต้คลิปใต้อะไรก็ได้ครับ
แล้วก็ สั่งซื้อสอบถามได้ที่ Facebook
อ่าเฟซบุ๊ก
เรืองศิริแทรคเตอร์นะครับ
หรือว่าจะ
สั่งซื้อได้เลย
มา ช่องของเราก็ได้ครับ Mister Tractor ก็ได้ครับติดต่อมาได้ครับ
อยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับตัวนี้เป็นคูโบต้าครับ
อันนี้แอล
แกะกล่องครับ
สามสี่
แถมเกณฑ์มาด้วย
เป็นเหมือนกันเนาะ
สวยงาม
อันนี้เป็นคูโบต้าครับอ้าวให้ลูกค้าชมครับซูมกล้องเลยครับมือกล้องครับ
อ่า
สวยงามครับกลับด้านนะครับด้านหลังนะครับ
มาดูด้านหลังครับ
นี่จะเป็นโปรเกนนะครับ คูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับ
นี่คือปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำ
แอล สามสี่ ใช้ได้กี่รุ่นครับตัวนี้
รุ่น ทุกรุ่นทุกรุ่น
สามสี่สี่ห้า
ใช้ได้ทุกรุ่นครับ จนถึง
สามหกสี่เจ็ด
เอ็ม ห้าพัน สามสี่ สามหก สี่ห้า สี่เจ็ด เอ็ม ห้าพัน ครับปั๊มน้ำตัวนี้
สามสี่รุ่นเนาะไซส์ก็ได้ใช่ไหม
ครับใช้ด้วยกันได้ครับ ต่อไปครับ
ไปรุ่นไหนครับ
เป็นรุ่น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ
เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ อันนี้ เป็นรุ่นของมันเลยใช่ไหมครับรุ่นนี้
ได้เลยครับ
เดี๋ยวแกะติดติดขัดขัดหน่อยนึงนะครับเดี๋ยว ดูความแตกต่างใช่ไหม แกะให้ลูกค้าดูนะครับ โอ้แพ็คกล่องอย่างนี้เลย
แถมประเก็นมาครับ
แกะดูเลยครับ ไขไหม
แกะเลยครับ
เอาครับแป๊บหนึ่งนะครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วย
จากช่องนะครับช่อง
ใครยังไม่ได้ติดตามก็กดด้วยนะครับกดปุ่มติดตามครับ
มิสเตอร์แทรคเตอร์นะครับช่องของเราครับเหมือนเดิมครับ ขาดการถ่ายทำนานนะครับประมาณ สามสี่ เดือนได้ครับ เพราะว่าช่วงนี้ขายดีครับลูกค้าเยอะครับตั้งแต่เช้ายันค่ำนะครับมีวันนี้มีเวลาครับ
และนี่ก็คือปั๊มน้ำ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับผม
เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์เนาะ
ครับ
เป็นรุ่นมีโปรเกนแถมเหมือนเดิมครับเช่นเคยครับ ร้านเรานะครับ
ครับ
แต่ว่า
มี อะไรให้ดูต่ออีกนะครับ
เรื่อง ราคงราคาก็สอบถามฝ่ายขายเราเหมือนเดิมนะครับเรื่องราคาครับ
อะไรก็มีขายนะครับอะไรปั๊มน้ำก็มีนะครับพวกลูกปืนใบพัด เอ็นครับ
มีขายเนาะ
ซีลก็มีครับ อยากดูไหมครับ
สอบถาม สอบถามได้ครับ สั่งซื้อได้เนาะ
ไว้วันหลังนะครับวันนี้มันมืดแล้วครับ
นี่ เพราะว่า
แสงไม่พอครับ
เราจะถ่ายทำให้ดูเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลานะครับ
นี่ เงาวับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับช่อง Mister Tractor เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
อย่าขาดการติดต่อกันนะครับ รับชมได้นะครับ หรือว่าไม่ได้ถ่ายทำนานก็ดูคลิปเก่าๆก็ได้ครับที่เราถ่ายทำให้ดูนะครับ
ครับ มีอะไรหลายตัวไว้ให้ดูแล้วครับ
อะไรครับที่เราถ่ายทำช่วงนี้ขาย
หรืออยาก หรืออยากดูอะไรอะไรใหม่ๆนะครับ คอมเมนต์กันมาบอกได้ครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูครับ
ถ่ายทำให้ดู ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่เนาะ ต่อไปจะถ่ายอะไรครับ มีอะไรอีกครับ มีอะไรให้ดูอีกไหมวันนี้
วันนี้คงจะหมดแค่นี้ก่อนนะครับ
หมดแค่นี้ก่อนใช่ไหมครับก็คือว่าวันหน้าพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ ไปดูคลิปต่อไปกันด้วยครับ
พรุ่งนี้ เพราะว่าลูกค้าก็มาครับถ่ายไม่ได้ถ่ายบ้างครับได้ก๊อปได้เติบไว้ด้วยครับ ถ่ายไปด้วยครับช่วงนี้เวลาก็มันเล็กน้อยนะครับ มีอะไรก็สอบถามโทรมาได้ครับเราขึ้นเบอร์โทรให้เหมือนเดิมครับหน้าจอนะครับ ช่วงนี้ก็ เรื่องปั๊มน้ำ ขาด อะไรนะหกหกสี่ศูนย์เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าของไม่มีครับเพราะว่าลูกค้าซื้อไปหมดแล้วครับเดี๋ยวไม่รู้จะของจะมาวันไหนนะครับถ้ามาวันไหนแล้ว เราจะถ่ายทำให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยว วันนี้แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับวันนี้ก็ขอลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ
อ่า ครับก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับช่องของเรานะครับ Mister Tractor เหมือนเดิมครับอ่าครับช่วงนี้ก็ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะฮะ นะครับ ขอร้องนะครับ ช่วยกันดูเยอะๆนะครับ ไป ไปเถอะไปพอแล้ว